นี่ครับ รีโมทของเดิมนะครับ มัน ตรวจสอบดูแล้วมันใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างผมล้างแผงวงจรให้แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ สัญญาณรับดีอยู่นะครับ อันนี้ บางทีก็ใช้ไม่ได้เดี๋ยวลอง เอาไปใช้ดูนะครับ ผมล้างให้เรียบร้อยแล้วมันน่าจะใช้ได้ครับ แต่ว่าไม่รู้จะใช้ได้นานไหม แต่ทางที่ดีก็ พกลูกใหม่ไปด้วยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาบางทีไปจอดไกลๆครับลูกใหม่ลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เทสดู ติดแล้วนะครับ กล่องรีโมทกับกุญแจรู้จักกันแล้ว ปิดรีโมท ปึ๊บ โอเคครับไปลองดูนะครับ